สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุธิรา อมรอรุณโรจน์ จะมาเล่านิทานของชาวปกาเกอะญอ มีชื่อว่ากอแกละ เมื่อนานมาแล้วมีสองพี่น้องคู่หนึ่งไปถากหญ้าทุกวัน มีอยู่วันหนึ่งเขาสองคนเหนื่อยมาก คนพี่จึงกล่าวว่า หากมีชายใดมาช่วยตัดหญ้าจะไปอยู่กับเขา และพอดีกับที่ราชสีห์อยู่แถวนั้นจึงได้ยินเข้า ราชสีห์ตัวนั้นจึงกลายร่างเป็นชายหนุ่มผู้หล่อเหลา จึงเดินไปหาสองพี่น้องคู่นั้น แล้วได้กล่าวขึ้นว่า เจ้าพูดว่ายังไงนะ และพี่สาวพูดต่อว่า ข้าทำงานเหนื่อยมากเลย หากมีชายใดช่วยก็จะไปอยู่กับเขา ราชสีห์จึงพูดว่า ถ้าเป็นอย่างนั้นข้าจะช่วยเจ้า แต่ในขณะที่ข้ากำลังตัดหญ้าพวกเจ้าต้องปิดตา แล้วพอข้าตัดหญ้าเสร็จค่อยลืมตา สองพี่น้องจึงทำตาม คนพี่หาผ้ามาปิดตาให้มิด ส่วนคนน้องเอามือมาปิดแต่ไม่มิด จึงเห็นชายหนุ่มกลายร่างเป็นราชสีห์ตัดหญ้าเสียงดัง แป๊บเดียวราชสีห์ก็ตัดหญ้าจนเสร็จ เมื่อเสร็จแล้วราชสีห์จึงให้ทั้งสองเปิดตา ทั้งสองมองไปที่ไร่ไม่เห็นแม้กระทั่งหญ้าต้นเดียว ราชสีห์จึงกล่าวว่า ข้าตัดหญ้าให้เจ้าเสร็จแล้ว เจ้าต้องทำตามสัญญาที่ให้ไว้กับข้า พี่สาวทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะพูดไปอย่างนั้นแล้วจึงเดินไปกับเขา ส่วนน้องสาวกังวลมาก จึงวิ่งกลับไปที่หมู่บ้าน ระหว่างทางกลับน้องสาวก็ตะโกนเรียกพี่สาวแต่ก็ไม่ได้ผล เมื่อราชสีห์กลับมาถึงหมู่บ้านตัวเอง จึงบอกนางว่า เจ้าหุงข้าวหุงน้ำรอข้า ข้าจะไปหาอาหาร ราชสีห์จึงพาพรรคพวกไปหาสมุนไพร ขณะที่หญิงสาวอยู่ในบ้านหุงข้าวรอราชสีห์จึงมียายแก่คนหนึ่งปรากฏตัว ยายแก่จึงกล่าวว่า หลานเอ๋ย เจ้ามาทำอะไรที่นี่ นี่มันไม่ใช่บ้านมนุษย์ มันเป็นบ้านราชสีห์ หญิงสาวตกใจ จึงพูดกลับไปว่า ยายจ๋า ถ้าอย่างนั้นข้าจะทำยังไงดี ยายพูดต่อว่า ให้เจ้าเรียกนกอินทรีมารับเจ้ากลับบ้าน และเรียกปลวกมาด้วย ในขณะที่เจ้าพักบนต้นไม้นั้น ให้ปลวกกินต้นไม้เพื่อที่เกิดผงไม้ เมื่อราชสีห์มองขึ้นไปบนต้นไม้ ผงไม้ก็จะร่วงลงใส่ตาราชสีห์ วิธีเรียกนกอินทรีเรียกปลวกเรียกอย่างนี้ นกอินทรีเอ๋ยนกอินทรีมารับข้าไปจะให้กินไก่เจ็ดชั่วโคตร ปลวกเอ๋ยปลวกดูแลข้า ข้าจ้างเจ้าข้างฝาข้างผา หญิงสาวจึงเรียกนกอินทรีและปลวกตามที่ยายบอก นกอินทรีมาถึงรับนางกลับหมู่บ้านแต่ในขณะเดียวกันราชสีห์ก็กลับมาพอดี แล้วหานางไม่เจอ แล้วมองขึ้นไปบนฟ้าเห็นนกอินทรีกับนางพอดี จึงตามนางไป นกอินทรีบินไปสักพักก็เหนื่อย จึงพักที่ยอดต้นไม้ในขณะนั้นราชสีห์ก็กัดกินต้นไม้จากข้างล่างมองขึ้นไปข้างบนแต่มีผงไม้ร่วงลงมาทำให้คันตา ราชสีห์จึงไม่กล้ามองขึ้นไปข้างบน พอนกอินทรีหายเหนื่อยจึงบินต่อไปแต่ราชสีห์ก็ยังกัดต้นไม้จนต้นไม้ล้มแล้วไปดูที่ยอดต้นไม้แต่ก็ไม่มีอะไรแล้ว จนผ่านไปหกต้น พอถึงต้นที่เจ็ดใกล้ถึงหมู่บ้านของหญิงสาว ต้นไม้ต้นที่เจ็ดใหญ่มาก ราชสีห์จึงคิดว่าที่ผ่านมาหกต้นนั้นไม่ค่อยใหญ่ก็กัดจะไม่ไหวแล้ว ถ้าให้กัดต่อไปมีหวังกัดไม่เข้าแน่ๆ จึงถอยหลังกลับ ส่วนนกอินทรีจึงพาหญิงสาวกลับบ้าน หญิงสาวจึงได้กลับไปอยู่กับครอบครัว และหญิงสาวได้ฝันถึงราชสีห์ตัวนั้นจึงบอกพ่อกับแม่ พ่อกับแม่จึงห้ามมิให้เขาไปไร่ไปสวน แต่ในขณะนั้นเองเขาก็นึกขึ้นได้ว่ายังไม่ได้ขนข้าวเปลือกกลับมาบ้าน จึงบอกพ่อแม่ว่าจะไปเอา เพราะว่าใกล้บ้าน หญิงสาวจึงไปแบกข้าวเปลือก ระหว่างทางนั้นก็ได้เจอกับราชสีห์ ราชสีห์จึงพูดว่าคราวนี้แหละข้าจะกินเจ้าให้สาสม หญิงสาวเห็นดังนั้น จึงออกอุบายว่าข้ามาแบกข้าวเปลือกเพื่อที่จะไปต้มเหล้าแต่งงานกับเจ้า สิงโตได้ยินดังนั้นดีใจมากและได้บอกหญิงสาวว่าเจ้าจะนัดข้ามาเมื่อไหร่ หญิงสาวบอกว่าเจ็ดวันเจ็ดคืน จากนั้นทั้งสองก็แยกย้ายกันกลับบ้าน หญิงสาวจึงได้กลับไปบอกกับพ่อแม่ พ่อกับแม่และชาวบ้านจึงต้มเหล้าเพื่อมอมเหล้าราชสีห์ พอถึงเวลาราชสีห์ก็มาตามนัด แต่พ่อกับแม่ของหญิงสาวได้ห่อลูกสาวไว้ในผ้าห่มเจ็ดชั้น แต่ราชสีห์ก็ไม่รู้ ราชสีห์ดื่มเหล้ากับเพื่อนอย่างมึนเมา ชาวบ้านจึง จึงทำการฟันแทงราชสีห์และเพื่อนๆ ราชสีห์และเพื่อนๆได้ตายกันหมดเหลือแต่ราชสีห์ตัวเดียวที่ฟันก็ไม่เข้า แทงก็ไม่เข้า จากนั้นราชสีห์ก็กลิ้งไปหาหญิงสาวและกัดผ้าห่มทีละชั้นทีละชั้นจนถึงชั้นในและได้กัดไปที่นิ้วโป้งของหญิงสาว หญิงสาวก็ตายในทันทีและขณะนั้นราชสีห์ก็ตายในทันที ชาวบ้านจึงพูดว่ามนุษย์กับสัตว์เผาร่วมกันไม่ได้ จะจับแยกเผา แต่ในขณะนั้นฟ้าก็มืดครึ้ม ชาวบ้านจึงคิดว่าทั้งสองเกิดมาเพื่อคู่กัน จึงเผาทั้งสองไปพร้อมกัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าใจร้อนใจเร็ว มักง่ายทำสิ่งใดก็อยากให้ได้ผลเร็ว โดยไม่คิดถึงผลเสียที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองและคนรอบข้าง ค่ะ นิทานเรื่องนี้ก็ได้จบไปแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ